แจ้งบ่ สบายดีป้าลุง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องบอย มื้อนี้น้องบอยสิมาปิ้งปลาหมึกกินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวแม่น้องบอยยังไปเอาเครื่องมา แม่น้องบอยจั่งสิตำบักหุ่งกินนำ ตอนนี้ก็น้องบอยกับน้องบิ๊กสิปิ้งปลาหมึกถ่า ถ่าไฟแฮงก่อน ค้างเลย เฮ้ย เกือบ มาเอาตอนนี้ โอเค ปลาหมึกมันก็อยากอ่อนแล้วแหละ มันบ่สดเนาะ เพื่อมันสิมาฮอดเฮา มันอยากเละๆแหน่ คืออยู่ประเทศไทย มันสด อยู่ใกล้ทะเล ว้าว แค่กลิ่นก็เค็มแล้ว โอ้ ปิ้งเทื่อละน้อยครับ โอ้ย อากาศสงัดอิงติ้งอยู่ ฮ้อนแท้ จ้า ไฟก็บ่ได้ดังใจ เดี๋ยวจัดให้มันดีๆก่อน เอาลงหลายๆตอน เอาตอนนี้ลงนำก่อน ติดแล้ว
ติดไว้แท้ ให้เอื้อยนิ่งบ่นี่ ว่าผู้ใดติ
ทันเดอร์ ทันเดอร์อีกที
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะกินปลาหมึกกัน แต่บ่สับปลาหมึกก่อน โมโม่ไปใส่นี่
เอานะถ่านนะ
โมโม่ โมโม่
ปรุงรส
มันสิบ่แห้งโพดบ่ มันก็ไหม้แล้ววะ มันก็ไหม้ๆแหละ
เอาไหม้ๆ
เอาไหม้ๆนะ
แม่มา เอ้ย ทำไมไม่ไหม้ลูกเลย เอาแบบเหลืองๆงามๆเลย นี่แหละ ใจเย็นๆ ปิ้งไปเรื่อยๆ จักแม่นจักปีแล้วต้นนี้นะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนมันก็ได้
บรรยากาศนะสงัดให้อิงติ้งอยู่ บ่มีพัดลม
น้องบิ๊กจะท่าเบิ่งอันท่าอันปอกบักหุ่งพิสดาร เดี๋ยวยังไม่ทำ
มันสิปีนเสาหัวปอกขึ้นน่ะบิ๊ก เอาเบิ่ง
ปีนกกคูนนี่แหละ ไปหากล้วยกิน
เสี่ยวขาขึ้นห้อยไว้กกคูนแล้วก็ย้อนลงมาปอก
แนมดีๆเด้อบิ๊กเด้อ มึงบ่เห็นใด มึงบ่เบิ่งดีๆนะ บ่ได้เห็นเด้อ
ซูมเขา ซูมเขาหน่อย เดี๋ยวมีด
ซูมแม่ บาดมือ ซูมแม่
ซูมแม่ ซูมแม่ เดี๋ยวมีดบาดมือนะ ซูมแล้ว
จ้ะ เสือ เปลือกบักหุ่งก็อย่ากินนะ สูก็ได้ มีดมันบางแล้วมันจะเข้าเลิก นี่ ใครมาปะ
หมอสีโม่
มีบ่ท่าพิสดารสิแล่นไล่กัดรถบ่ อ้าว ก็เดี๋ยววะ
หมอย่านกูทุเวะหันเลย
ตัวไรนี่ <laughs> หมอว่าตัวไรนี่ ไป
มึงเคยเห็นปอกบักหุ่งบ่ กูละยากนำผมนะ
เคยเห็นแต่คนปอกบักหุ่ง
ที่ตัวฝรั่งดูล้อเลียนให้ได้ มันเอาอย่างมาติดแต่ลงเอาไว้
วันนี้เราจะกินส้มตำ ได้อะไรมา
อะไรรถ
ใส่รถอยู่ไส รถผู้ใด
รถข่อยนี่
เอาขึ้นไปยังไปส่งอยู่พุ้น
มันแถวนี้เขาบ่ส่ง
เออ ไปกับไผปะเนี่ย
นี่เด้ถ่า
ขารถอีแม่
เออ
จักหน่อยก็มา
ให้น้องบอยพาไปบ่
แม่นจ้า
สดๆเลยแก
อ้าว เดี๋ยว โอ๊ย หน้ามันเป็นมันแฟบๆ เทพมันไปไสปักบอย มันเข้าเฮือนอยู่ มันพักบ่แม่นบ่หยัง
หาก็มาแต่ตัดผม
ฮะ
หาก็พาแต่มาแต่ตัดผม
โอ้ย บ่ฮู้ว่าไปตัดผม
ฟ้าวเมือเกือหมู มันอยู่โฮงเฮียนช่วงนี้มันก็ธุรกิจหมูมัน
เออ มันเลี้ยงหมู
มันบ่ว่างนะ บ่ค่อยมันว่าง
ลุงพลเด้ซะ
ลุงพลแห้งแล้ว
เฮ็ดหยัง
บ่ฮอดเฮือน
เฮ็ดหยังอยู่
นอนเลย เออ ไปเฮ็ดเวียกแถวเฮือนน่ะ
มึงบ่เอิ้นมาเหรอ
บ่มานะ คันบ่จำเป็น
ซั่นเลยมาถ่ายเฮือนเด้อ อยู่หน้าก่อน
เออ เดี๋ยวเฮาไปสู่เอา ไปแม่มัน
เดี๋ยวมัน ไอ้แม่มาจะหันไป บ่ทราบเปิดลองสู้จะกินบ่รู้
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดแนวกินแลงก่อน ซอยปลาหมึก ย่างแห้งๆ กรอบๆ กินกับตำบักหุ่งยามมื้อแลง เราบ่กินตำบักหุ่ง ไปตลาดแลงเพิ่นก็ได้หยัง ได้ผักกันจองมาก็ลวก กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ทางนี้ซอยปลาหมึกถ่า คางมันบ่นี่ หัวคางมันแม่น ถ้าบ่ยันบ่กรอบ กรอบคักปานหยัง ปลาหมึกนี่แหละ ข้อยเอาอันนั้นปิดไว้เด้ มันก็เหนียวล่ะ บ่เหนียวบ่ แหมห้อยคักปานหยัง หยัง น้ำตาลตกปุก
ส่วนแม่บัวก็ตำมะฮุ่งค่ะ จวดๆ พี่น้องมื้อนี้ อยากกินอิหยังแซ่บๆ ยามแลงพี่น้องเอ้ย สบายดียามแลงจ้า มากินตำบักหุ่งยามแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าสิรอน้องบอย บ่ฮู้ว่ามันสิเซ็งเบิดจักบ่ อันน่ะ พาเอื้อยนิ้งเพิ่นไปเอาอันรถ เอารถไปซ่อมพี่น้อง ฮ้านซ่อมเขาโทรมาว่าให้ไปเอา แล้วก็เลยให้น้องบอยพาไปเอา จักสิมาไวจักสิมาช้าบาดนี้ จ่งไว้เด้อเฮ้ย คันลูกมาบ่ทันกะ
เออ ได้จ่งไว้นั่น
หั่นไว้แล้วแหละ หั่นไว้ลูก เจ็บแล้วล่ะบ่เจ็บ มันตำเลยนะ มันกิน เอ้ย มันถ่าบ่ได้ ได้ตำบักหุ่ง
เอาเลย พี่น้อง เอาเลย
อุ้ย แซ่บ ตำกะสุดฝีมือพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เบิ่งตำบักหุ่งนี่ อย่าเบิ่งหน้าแม่บัว น้องบิ๊กแกล้งแม่บัวอีกแล้วพี่น้อง ให้ป้าให้ลุงเบิ่งตำบักหุ่งนี่ ฝีมือป้าบัวนี่ สุดยอดจ้ะ ผักกาดจองป้าบัวไปหว่างค่ำนี่
เอา เรียบร้อย
ไปบ้านเจ๊ซีเพิ่นขายผักกาดจอง ป้าบัวเห็นรีบซื้อเลยจ้ะ ของมักจ้ะ ลวกเรียบร้อย จ่งให้ลูกแล้วบ่
นี่
มาพี่น้องจ๋า มา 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 ป้าบัวสิลงมือแล้ว
บ่ลำลีลำลายแล้ว
เห็นน้ำตำบักหุ่งแล้วน้ำลายแตกใส่โลดได้ คึดอยากแฮงแฮง
แซ่บ
มาเด้อค่ะ
แซ่บยามแลงเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้อง เอาพัดลม
ขึ้นทางแม่ เอาละ
จ่งไว้ให้แล้วน้องบอยก็ได้
โอ้ย
ดีป้าลุง เอา เออ เออ
เอานั่นนะ
มันฮ้อน ผักกาดจองก็อ่อนๆ เขาเจ้าเพิ่งเอาขึ้นมา
มาเด้อค่ะ
ฮุบด้วยนี่ ข้าวปุ้นนี่ สุดยอด สิกินข้าวมับๆ อยู่เข้าไป น้องบอย
ต้องปิ้ง ปิ้งตำใส่ปลา
เฮ็ดมันดู
แซ่บคือกัน
สุกปากบ่
กินได้บ่ก่อนกัน ประมาณผักกาดจอง
ผักกาดจองนะ ผมมาตำใส่ปลา ใส่ปลาแดกกับหมวกกัน น้ำพริกกัน มันก็เนื้อปลามันก็แซ่บอยู่นะ
เพื่อนป้าบัวน่ะตำแซ่บอยู่ แต่ป้าบัวมักแบบมีน้ำแบบนี้ ตำบักหุ่ง แต่เธอตำบ่มีน้ำ
เอามาเอาไปนี่ก็งาม กกไงมันเอาบ่ได้ มันสูงเพราะมันจะน้อยเนี่ย เต่าน้อย
นี่โอ้ แล้วมักอยู่บ่ผักกาดจอง แล้วบ่มักบ่
บ่รู้
ซื้อมาเผื่อแล้วลวกเผื่อ เพิ่นก็เฮ็ดตำบักหุ่งกินได้ กระถินหลายก็ดอก กินข้าวข้างทางสิได้เห็นบรรยากาศข้างล่างพี่น้อง
ป้าก็ไล่มื้อ บ่ได้ไล่ในมื้อเลย
สิได้เบิ่งถนนหนทาง เบิ่งรถเบิ่งรางแล่นวุ่นวันวุ่นวันทางหลังนำพร้อม
รถเจ้านี่เขาก็รู้ละ เหลือเจ้าเดียวบ่
บ่เหลือแต่เขา
เปิดบ่ได้
เปิดบ่ได้ฮะ
มันตายแล้ว
ไม่ใช่ มันไปแจ้งว่าไฟโซลาร์เซลล์มันตาย
โซลาร์เซลล์เสื่อม
อ๋อ เดี๋ยวให้มันกิน
ให้งัวน้อย
เขามากินหญ้าบ่ ให้เขากินแล้วลูก
แม่
อย่าให้เขา มันบ่แม่นบักหลง มันบ่แม่นบักหลง อย่าให้มัน
งัวน้อยลูก งัวน้อย
แกหาย
หวงน่ะ หน้าพ่อกูได้ หน้าพ่อกูได้
ลงไปก็ลงไปนั่งอยู่เถียงกู
แม่ก็รอหาลูก ทางได้มากับพ่อแม่ กินไปแล้ว
นี่ลูกหลายคน
คันอยากแล้วแซ่บพี่น้อง กินยามใดก็ได้ บ่จำเป็นต้องเลือกว่าตำตอนกลางวันดอก
เอาอีกก็ถืออีก คันมันอยาก
ตำยามมื้อแลงก็แซ่บคือเก่า
คันบ่อยากตำยามใดก็บ่แซ่บ ล้างมือก่อน
มาหา มา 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 แม่ถ่าอยู่ แม่กินถ่าลูก
แม่บ่ได้ถ่ากินได้
แม่บ่ได้ถ่ากิน แม่กินถ่าลูก ล้างมือมาเลย มานั่งเลย
อร่อยเลย
ถ้าเอื้อย ลูกน้าสาวอะไรพี่น้อง ลูกน้องแม่ป้าบัวล่ะ ไปเอารถ
สบายดีป้าลุง
เอา แนมมันเดี๋ยวนี้นะ แนม
ไปไสอีกลูก อ้ายมาน้องเพิ่น โอ้
ไปทางให้หมู่เห็นงัวสั้นๆ
อย่าได้ปิ๊กเอ้ย
ยังรถใส่เกียร์ไว้บ่นี่นะ
เออ
โอ้เจ้า
ไปจับรถจักรน่ะ
พาบิน
กระจกแต่ซาเล้งเลย
ปานนั้นบ่ มันขับชนลักหัวเนี่ยเขาเลยนะ เอาไปใส่แซนไปใส่น้ำหมู
อย่าหัดกันนะ ปล่อยน้องออกมาโลด ออกกำลังกายโลด
นี่ นี่ นี่
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดจ้ะ
อย่าเฮ็ดมันเด้อเลย นั่น อย่าไล่มัน
โอ้ย ไก่งัวอะไร
อย่าไล่มัน
อย่ามันนะ ให้มันแล่นออกกำลังกายโลด
เป็นใส่อะ
เห็นแต่กระโตเนี่ย เสียได้งัว เห็นแต่เพิ่นมันเนี่ยนะ
งัว
ไม่
งัว
งัวเป็นงัวดำเนาะ ขาวโมงความมืดแล้วบ่เห็นนะ
โอ้ อ้วนให้เพิ่นนี่ก็ได้
เพิ่นนี่ท้องมันใหญ่ขึ้น
เพิ่นว่าเสียหวยเขาแล้วบ่อย
เป็นอะไร
เว้ากัน 2,500
บิ๊กไปขายเครื่องเนี่ย
ไปฮอดไปเบิด 3,000
แม่
ตั้งแต่บ่แก้วไปให้เนาะ
จ้า
มันเป็นหยัง
หลายอย่าง
เดี๋ยว
ยัง
ปลาหลายหลาย
โอ้ย ลืมไปเลย
ปลาหลาย
ย่าลืม
ปลาหลายตัวนี้นะ
เออ เอา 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 อื่น เจ้าใส่แบบแข็งหรือแบบอ่อน
จับปลานี่
บ่ เจ้าใส่แบบแข็งหรือแบบอ่อน เนี่ย เออ แล่นไปซื้อเอาไป ย่าก็ไปอยู่ ย่าหากลืม แปรงสีฟันเบิดจ้า ไปเอาเครื่องเราขึ้นบ่พอพี่น้องเอ้ย สิไปหมู่ห้ามบอกกัน
สิ่งที่แข็ง
นี่ปลานี่นะหลายเป็น
แต่มันกรอบ
จับปลานี่บ่ได้นี่ เบิ่งเนี่ยไก่คุณ
เอ้า ได้แล้ว
นะ
ก็ได้ก่อน
ไปเฮ็ดมันอีกแล้ว โม ไปเฮ็ดน้อง
มาเลยแม่ลูก
เอ้า แล่นกายไปในห้างว่าบ่เห็นมันแล้ว
หมอลัดไว้ หมอไปมาทางนี้
เห็นบ่นี่
มา มา ตำบักหุ่งเลย ตำบักหุ่งยังไม่ได้ยังว่าอยากคืออยากใช่ไหม หลานไผ่
เอ้ย ปลาลายแต่ว่า
หลานสะใภ้
เออ ปลาลายดีเนาะ หลายโต
ซื้อขนมมาให้กินหน่อยสิ เฮ้ย
มันอยากกินขนมนั่นน่ะเดี๋ยว ป้ามันอยากกินขนมน่ะ แม่ ว่ามันกินบ่ จะบอกน้อยจะอยากกินไม่ไม่
จะไปเอาขนมมาให้ป้าว่า บ่ให้มันก็ย่า ย่าเว้าเล่น อำลาพาจากแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยาวพอสมควรแล้วจ้า
พรุ่งนี้ติดตามเด้อจ้า พรุ่งนี้ติดตามนะจ๊ะ
พ้อกับป้าบัวและครอบครัวคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้ว มื้ออื่น มื้ออื่น
สบายดี